สวัส
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
วันนี้เราก็จะมาแกะ
วันนี้จะมาแกะ
กล่องสุ่มกันค่ะ
กล่องสุ่มค่ะ ของใครคะ
เหมือนเดิมค่ะ เมย่า
สีน่า
จีน่า Channel อย่างแรกเขาบอกว่า ยังไม่ใช้ ไม่ต้องห่วง เป็นเพื่อนที่นักเรียน โอ้ ฉีกเลยเหรอ ฉีกเอาจริงเอาจังแล้วนะ แม็กเต็มเลยเลย นี่ อย่างแรกมีแมส Care Bear ค่ะ
มีสองอันเหรอ
สองอัน
พี่เดี๋ยวให้ดูนะคะ โอ้ยแกะมันติดอยู่นะคะ ทุกคนใช้แม็กอยู่ค่ะ
อุ้ย
ไม่เป็นไรไม่ต้องแกะก่อนค่ะ
นี่ก็คือเป็นอะไร
เดี๋ยว ได้เอ๊ะได้ นะคะ
สมุดจดบันทึกนี่ หรือว่าทำอะไรก็ได้ นะ จากพี่เมย์รักนะ คลิปนี้ก็จะน้อยไปหน่อยนะ แต่ว่าเมย์ยังบอกว่ายังมีอีกสามกล่องนะคะ
แต่พี่เมย่าบอกว่าให้อันนี้ของน้องและของพี่
ยังไม่รู้เลยว่า จริงไหมค่ะ จริงไหมไม่รู้นะคะ จาก ตรงนี้ นี่ จะมีซองแมสด้วย
แกะเลย ไม่เสียอะไรก็เสียแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งอย่าอย่าเดี๋ยวแมสมันโดนเดี๋ยว แมสมันพัง อืม เราลองใส่นะ แล้วก็ ก็มาแกะ
มันจะติดแบบนี้
อืมกัน ติดกันดีกว่า ตลอดเลย
ต้องระวัดระวังค่ะ ถึงจะ แบบนี้นะคะ ขอผมก่อน แมสไม่
นี่ค่ะแมส
ไม่ค่อยได้ใส่นานแล้วค่ะแมส
ไม่ได้ใส่นานแล้วด้วย
นะคะ ขอใส่ดีแล้วค่ะ สมุดจดบันทึก เพื่อนชอบใส่กันแบบนี้นะคะแต่ใส่แบบที่จริงเขาใส่กันแบบนี้ไม่ชิดแบบนี้ แต่เพื่อนเขาใส่แบบนี้ เพราะเพื่อนไม่หายใจนะคะ
ขอบคุณค่ะ